สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการตั้งค่าที่จำเป็นมากๆในการเล่นบอท AI ของ TRUTHBOT วิธีที่ 1 เข้าหน้าเว็บหลัก TRUTHBOT หรือขอลิงก์จากแอดมิน หลังจากนั้นเราจะมาอยู่ตรงหน้าหลัก ให้มองไปตรงมุมซ้ายล่างที่เขียนว่าคาสิโนกดเข้าไปเลยครับ เอาละจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่รูเล็ตหรือบาคาร่าอย่างอื่นก็ได้นะอีแต่เพื่อความชัวร์กดเข้าไปที่รูเล็ตเลย go พอเรากดเข้ามาแล้วให้เราแทงสักหนึ่งตาเช่น แทง 10 บาทจะมี limit ตามนี้ 10ถึง1,500 บาท และ 100ถึง15,000 บาท จนไปถึง 500ถึง75,000 บาท เราสามารถเลือก limit ในการแทงได้ 1 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยคราวนี้ เราก็เข้ามาในเว็บบอท AI ของ TRUTHBOT ของทางเราได้เลยจากนั้นก็เลือกห้องที่เราอยากเล่นตั้งค่าให้เรียบร้อยตามที่ใจเราต้องการได้เลย อยากจะบอกว่ากลุ่มเรามีเทคนิคเพียบพร้อมกับการเดินเงินที่จะสุดขั้วและรวมไปถึงลูกค้าที่อยู่มานาน และเข้ามาใหม่เป็นชุมชนที่แสนดีเวอร์ลูกค้าถอนทุกวันอะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็ run ได้เลยเท่านี้ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับกับ 1 วิธีก่อนเล่นบอท AI ของทางเราแล้วนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับผม